ครับก็วันนี้ก็จะไล่ ไล่แดดพะเนียดครับ นิดนึง อ่ะไม่ใช่ไล่แดดครับคืออ่าเตรียมส่งแล้วนะครับพะเนียดจุดนี้ ก็พะเนียดทุกใบ ไม่ว่าจะถูกจะแพงนะครับ ก็คือจะใช้ใจทำนะครับ เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ เตรียมจะส่งแล้วนะครับ คือเราจะใช้ใจทำนะครับมันก็เลยจะออกมา ไม่ว่าจะถูกจะแพงนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ ในใบ ใบนี้จะเป็นหน้าเดียวนะ อ่า ส่วน ส่วนใบนี้จะเป็นคอนบนครับ คอนบนใบนี้จะเป็นใบเล็กนะ ใบเล็ก ก็เหลือใส่ ใส่ห้อยแล้วก็ส่งนะครับ อันนี้ลายเขาจะ น้อยนิดนึง แต่ก็เป็นลายเป็นพื้นเงี้ยครับ ทุกใบนะครับจะใช้ใจทำ นี่ นี่ก็จะเป็น นี่ก็รอเตรียมส่ง เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> เหลือไส้ห้อยอันนี้เหลือไส้ห้อยครับ ไล่ส่งนะครับ อันนี้ของของช้างครับ อ่าเอามาไล่แดด นะครับ ของช้าง ก็ ไม่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสามใบนี้นะครับที่จะส่ง อ่า สามใบ แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นใหม่ครับ แต่ยังไม่รับคิวนะครับเพราะงานเก่ายังไล่ไม่หมด โอเคครับ ครับ มุมประมาณแฝนข้างฝาอยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับ แฝนข้างฝาได้นะ โอเคครับ ครับเดี๋ยวนี้ชาวไร่เขาก็ ผมไม่แน่ใจนะเขาเอาไปทำอะไรครับท่านผู้ชม ใครมีความรู้บอกผมเลย นี่เป็นจุดนี้ครับ ใบอ้อยนะครับ ใบอ้อยที่ตัดแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะ แบบนี้ครับ ครับ ไอ้เจ้าพ่อนกที่รักษาหายนะครับท่านผู้ชม นี่เขามีลูกกันนะลูกออกแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมครับ เป็นลูกเล็กๆน้อยๆแล้วนะน่าจะตัวเดียวครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่านี่นี่เจ้าไอตัวที่รักษานะครับ โอ้เนี่ยนี่กำลังป้อนลูกอยู่นะครับ นี่ครับเนี่ยตัวพี่ครับ กำลังเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ กำลังเลยครับท่านผู้ชม กำลังเลย กำลังห้าวเลยครับ พี่เขาลงปิดปั๊บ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 เลย นะครับ เขาก็จะ ค่ายอยู่ต้นนั้นเลยครับนะต้น แล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็เกิดตรงนั้นแหละครับแล้วก็ตอนนั้นเขาโดนโดนคู่เขาโดนเยี่ยวไปแล้วผมก็เลยจับมาเลี้ยง อ่าก็ ก็กลายเป็นนกรับแขกไปครับเพราะมัน มันเราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆนะครับท่านผู้ชม ใครมาเขาก็ คูใส่แบบนี้ แบบนี้ได้ครับ มีคูอ้างนะนะ มุมเพลินๆครับนั่งดูนกกินครับ กินเก่งไง แล้วปากข้อ ท่านผู้ชมดูเขากินเขากินแบบนี้ครับ ผมให้ดู พอดีเพิ่งไปทำเต้ามานะครับจะให้ดู ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้ลงกิน มันก็เพลินไปอีกหนึ่งแบบนะครับท่านผู้ชม ดูเขากินอาหารนะ ดูว่าเขาทำยังไงอย่างเงี้ยครับ โอเคครับให้ดูเศร้า ครับก็เนี่ยเพิ่ง อ่าเพิ่งจะไปออกออกมานะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับผมจะออกมาประมาณนี้ เนี่ยจะมีน็อต ผมจะใช้เบอร์สิบเจ็ดมั้งเนี่ยตัวเนี้ยเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็แป้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็มาแต่งให้มันสวยครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ นี่ครับ เอามาเอามาออกแล้วแต่งแล้วก็พ่นสีนะ อันนี้มีพิเศษครับเดี๋ยว มีเส้าด้วยนะเส้าตัวนี้จะเป็น ผมทำมาสองอันนะ ผมไปพอดีไปจังหวะไปซื้อเส้ามานะครับ นี่ สองอันคืออันนี้จะเป็น กี่เมตรนะแปดแปดเมตรครับเดี๋ยวว่าทอดมันจะเป็นกระบอกเล็กนะท่านผู้ชมเห็นไหม นะกระบอกเล็ก ครับนี่อันนี้อันนี้สิบเมตร สิบเมตรจะเป็นกระบอกใหญ่ที่ผมใช้อยู่ประจำนะสองอันนะครับ เนี่ยหัว ถ้าตัวนี้จะเป็นแปดเมตรมันจะกระบอกเล็กลงมาน้ำหนักก็จะเบากว่าอย่างเงี้ยครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปกับพเนียดใบไม้ครับเอาไปเช็คด้วย เดี๋ยววันนี้ผม ใบไม้นะ ไปเช็ค ใบไม้ครับผม นะครับ กับ นี่จะพา อ่าเจ้า ไปกับเจ้ากัปตันแจ็คครับ จะเล่นเบาก็ไม่รู้พอดีเอาของน้องมาครับ นี่ครับกัปตันแจ็ค สิ่งตาเดียวนะครับ เปียว เปียวเปียวอยู่ กัปตันแจ็คไป นกตุ <coughs> นกตัวนี้เรียกแปลกๆครับท่านผู้ชม ดู ดูดิกัปตันแจ็คเขาจะเล่นไหม เขาเพิ่งเขาเพิ่งย้ายมือมา ไม้แรกนะอันกว่าจะขั้นครับท่านผู้ชม ไม้นี้ก็เมื่อกี้เรียกอยู่สองสามคำ เนี่ยผมจะชอบเลี้ยงนกแปลกๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม คือพอเวลาไปป่านะครับท่านผู้ชม มันจะเสียงมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เวลาที่เราทำนกต่อนะ เสียงแปลกนะครับนกตัวนี้ อ่ะเสียงเรียกเขาแปลกเดียว เออแปลกๆดีครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ เจ้า กัปตันแจ็คเล่นละ ลุ้นลุ้นกัปตันแจ็คครับ นะครับท่านผู้ชมเพิ่งมาได้สองสามวันนี้นะครับ ก็จะเล่นไม่ค่อย work ครับท่านผู้ชม ลองเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเล่นดีดีอีกทีตอนประมาณเดือนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันอยู่กับเราประมาณเดือนหนึ่งนะคร่าวๆนะครับ เขาจะเล่นยังไงเราไม่ต้องตกใจครับ ขอให้เจ้าของเขาให้มาเราตรงนะครับท่านผู้ชมถ้าเราเล่นเร็วนะ เราต้องทำใจทำใจในจุดนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่าว่าเขาจะเล่นไม่ work หรอกแต่ว่าเราลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็จะกลับมาเหมือนที่เจ้าของเขาให้มาครับท่านผู้ชม จุดนี้ผมลองแล้วนะมันเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการทดลองนะครับ คือลองให้ท่านผู้ชมดูด้วยอย่างเงี้ยครับ จะได้แบบเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ว่าเวลาเราได้นกมาใหม่ๆเราไม่ควรจะเล่นเร็วนะ อ่าก็เป็นเทคนิคนะครับ ไงมาครับเขาก็จะเล่นไม่ค่อย work ครับ แต่ยังมีอาการเล่นอยู่เล็กๆน้อยๆ เข้าไปร่วมต้นแล้วครับท่านผู้ชม <coughs> ดูกัปตันแจ็คเขาจะทำยังไง กำลังคูสู้กันอยู่ครับเดี๋ยวแอบย่องไปใกล้ๆก่อนนะท่านผู้ชม เนี่ย เรียบร้อยครับติด อ้าวสุดยอด ม่านครับม่าน กัปตันแจ็ค <laughs> เสียงดังเพี้ยครับท่านผู้ชม นี่ผมอยู่บนเขา นะครับวิวสวยๆนี่วันอาจารย์บังนะครับ กับกัปตันแจ็ค ติ่ง ติ่งตาเดียวครับ เล่นไม่ work ครับวันนี้ แต่นกมากครับ แล้วก็วิธีการเล่นครับท่านผู้ชมเนี่ยติดแล้ว โอเคครับวิธีการเล่นที่เขาเรียกว่า ผมผมต้องขึ้นมาบนนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมมามาเช็คเพนียดให้ อาจารย์บังนะ อ่านี่ครับท่านผู้ชมอยู่บนเข้าเลย นี่บ้าน บ้านเรือน ก็คดีเข้านะอยู่ติดกับ ติดกับ ติดกับอ่า ไปดู ติดกับเหมือน วิธีการเล่นครับท่านผู้ชม คือเขายังไม่ไม่ค่อย แต่น้องบอกตัวนี้ตัวฮอตของน้องมาเลยนะแต่ว่าเล่นยังไม่ work ท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ นี่ครับกัปตันแจ็ค ห้ามเกี่ยวครับท่านผู้ชม อืม ก็ลองรองเท้าผมจะชอบ ใช้แบบนี้ครับเวลาน้ำเกี่ยวเวลาลุยป้าอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมก็ทีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ วิธีการวาง วางเนียนๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เสียงดังเปี้ย เรียบร้อย นี่ครับ ข้าวตอง ข้าวตองนะ นี่ครับวิธีการไผ่ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เนี่ยมาเช็คพเนียด กัปตันแจ็คเขาเขาจะมีตาเดียวนะท่านผู้ชมแต่เขาเป็นนก ถ้วยนะเป็นนกติวซี่ติวไม่ลวกครับท่านผู้ชม อ่านี่ นี่เฉลยเหรอ เดี๋ยวจะ โทษทีครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ โอ้โหแต่งดงามท่านผู้ชม คือเลี้ยงนะครับ นกไม่ไม่มีอะไรเลยผมผมมองดูนะ แต่เสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์เนี้ยครับ แล้วก็เม็ดพริกอาจารย์ท่านดูทุกอ่า อาจารย์ท่านดูนะ ดูเม็ดพริกที่ซ้อยนะ เขาจะมีเม็ดขาวสำหรับเม็ดแดงอะไรพวกเนี้ยใช่อะไรตัวนี้นะ อืม ลวดลายกัปตันแจ็ค ตรงสี่ติวไม่ลวก นี่ครับ นกข้าวตองครับ เลี้ยงครับ ทีนี้ผมเลี้ยงทุกตัวนะครับ ให้อาจารย์แหลมบอกว่าขึ้นขึ้นดีนะแถวเนี้ยนกบ้านอาจารย์ชัย เอ้ยไม่ใช่อาจารย์ชัยโทษทีครับบ้านอาจารย์เงาะนะ นี่ครับ นี่วันนี้มาเช็ค โอเคครับกับกับตันแจ็ค ครับไทยขาดลงให้ดูมั้งครับ วิวสวยที่นี่ แต่ร้อนเหรอโหเฮ้ยท่านผู้ชมไหม เดี๋ยวไปดูด้านล่างเลยดีกว่า ผมมองดูมันจะรก เดี๋ยวผมขอ ไต่ๆลงมาหน่อย กับฝูงวัว ชี้กำลังชี้วัว ชี้ตัวนู้นตัวนี้นะ สวัสดีครับบาง สวัสดีครับ แหมไม่มีการตอบรับครับท่านผู้ชม
ทำไมมันไม่ค่อยเล่นวะ
โอ้โหมาไม้แรกนั้นสุดเลยนะแต่ที่ไหนได้ก็เนี่ยท่านผู้ชมดู
ฮะ หน้าอาจารย์ดูแก้มเด่นป่ะ ฮะ
อ่าท่านผู้ชมดูคือนกที่มีขนแตกที่หน้านะครับมันจะไม่ค่อยเล่นแต่นกตัวเนี้ย สุดเหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่ เล่นดีครับท่านผู้ชม เขาเล่นไม้นึงแล้วเขาก็หยุด อ่าเพราะว่าเขากำลังท้ายคนครับ อืมก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ครับอาจจะท่านผู้ชมก็คือเทคนิคนะ เหมือนเหมือนเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาห่วงตรงไหนสมมติว่าเขาห่วงห่วงอยู่บนนู้นนะผมก็ต้องขึ้นไปให้ถึงนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับเหมือนอันนี้เราก็คุยผมคุยกับอาจารย์แหลมอยู่นะก็คือเหมือนว่าบอกเทคนิคประมาณว่าถ้านกนกภูเขาอะครับมันเราอยากได้ตัวเขาเงี้ยมันต้องขึ้นให้ถึงแล้วจุดที่ห่วงที่สุดอ่ะ ก็สมมติเปรียบเทียบนะต้นเขียวแต่มันมันห่วงโดดตรงนู้นไงครับต้องขึ้นให้ถึงเงี้ยครับนี่นี่วิธีการเล่นนกภูเขานะ คืออย่างอาจารย์แรมเนี่ยใช่เขาเอาไอ้อ่า เจ้าเจ้าเชื่อยหมานะก็คือเขาติดนะครับพื้นเนี้ยแต่แต่ อ่าเจ้าเชื่อยคือมันเป็นนกที่หมานท่านผู้ชม หมาน แต่ทีเนี้ยถามว่าเวลาตัวไหนที่เราอยากได้อย่างเงี้ยครับ เราต้องขึ้นให้ถึงอ่าก็จะตามตัวเหมือนว่าตัวตัวไม้นะอย่างเงี้ยอย่างอย่างตัวเนี้ยนะคือมันแปลกมันแปลกใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าแล้วเราก็ขึ้นไปนะ
อ่า
ผมขึ้นไปยังเหมือนว่าผมนั่งคุยกับอาจารย์แหลมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วบอกว่าเออเนี่ยห่วงเขาจุดตรงนี้ตรงนี้เราขึ้นไปก็ได้ตัวจริงๆใช่ไหมครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ นู่นเขาอยู่บนเขาลูกนู้น นะเราก็นั่งดูดูทินก้อนอย่างเงี้ยครับแล้วถึงจะขึ้นไปนะขึ้นไปแล้วได้ตัวจริงนะ อ่า
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เป็นวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมเราแบ่งปันกันนะ ครับ มาดูนกแปลกครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเคยได้ยินใช่ไหมครับ บัวแต้มนะนี่บัวแต้มบัวแต้มก็จะอยู่ปลายๆอย่างเงี้ยนะนี่หลุดไปไล่เส้นแต้มแต้มแต้มทุกเส้นเลยนะครับ แล้วตัวนี้ที่แปลกท่านผู้ชมดูนี่ แต้มมาอย่างนี้นี่ นี่ นี่แต้มยันปลายห้างนะครับท่านผู้ชม อ่า เห็นไหมครับ โอ้สุดนะ ไม่ได้แปลกแค่ ไม่รู้ว่าเสียงโยนหรือเสียงเรียกนะ มันแปลกนะไอ้นกตัวเนี้ย
กุ๊กกู้ กุ๊กกู้
อืมมันแปลกครับท่านผู้ชม เม็ดพริกก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เม็ดที่มันเป็นแดงๆสลับกับขาวอย่างเงี้ยนะเห็นไหม ในในสร้อยนะครับ อืมแล้วนกตัวนี้เป็นนกที่ตัวเล็กมากเลยท่านผู้ชมเลย ตัวจี๊ดเดียวอะ จี๊ดเดียว เออนี่งิ้วรอดของจริงเลยครับ นี่อ่ะดูแตกมันงามไหม ดูแตกมันงามครับ โอ้น่าเลี้ยงครับตัวนี้คือเข้าแปลกแปลกทั้งการเรียกการโยนอะไรเงี้ย เอ่อจุดนี้ไม่แน่ว่าใจไม่แน่ใจนะว่าที่ที่ที่ผมถ่ายคลิปให้ดูนะเป็นการเรียกหรือการโยนนะท่านผู้ชม เพราะผมนั่งฟังอาจารย์แรมอะ นานแล้วนะเขาก็ทำเหมือนเหมือนโยนนะอาจารย์แรมนะ
ใช่ใช่
เหมือนโยนแต่เขากุ๊กกู้ กุ๊กกู้เงี้ยแค่นั้นแหละครับ
แปลกแปลกแปลก
มันแปลกดิผมก็เลยตามต่อเขา ดันได้ตัวด้วยท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ก็นี่ผมไม่บอกให้นะเพราะประมาณว่า ตอนช่วงช่วงประมาณเที่ยงนะนี่มันขึ้นไว้ นี่เจ้าจน เจ้าแจ็ค กัปตันแจ็ค เพิ่งจะเริ่มโยนนะครับท่านผู้ชมก็นานเป็นชั่วโมงกันมั้งเนี่ย เออแต่อันนี้คือการฝึกไปด้วยแล้วก็เป็นบอกเทคนิคให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ว่าเวลานกย้ายมือเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้แต่นกที่ มีความเก่งเนี่ยเขาจะโชว์ให้เราดูบ้าง บ้างนะครับใช้คำว่าบ้างว่าบางบางครั้งก็ไม่ เอ่ออย่างบางตัวแทบจะไม่เห็นเลยก็มีเพราะว่าการ เป็นแบบนั้นเพราะอะไรวะหนึ่งเราออกเร็ว นะ อ่าออกเร็วไปแต่บางตัวที่เก่าไงมันก็เล่นได้นะครับจุดเนี้ย แต่ว่า เนี่ยผมก็เลยเป็นเทคนิคบอกท่านผู้ชมมาแหละประมาณว่าเวลานกย้ายบ้านย้ายที่ย้ายอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกมาต้นๆนะ ราวๆประมาณเดือนหนึ่งเลยถึงจะเริ่มกลับมาเก่งนะบางครั้งออกไปครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ย ก็ยังไม่ work เท่าไหร่อะท่านผู้ชม อ่ามันจะไปดีประมาณครั้งสามครั้งสี่ขอแค่ อ่าเจ้าของไม่ลอกเราแค่นั้นพอครับ เดี๋ยวเขากลับมาเอง เจ้าตัวเนี้ยวงในเน้น เอาเรื่อง แต่ว่าตอนเนี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม จากเป็นนกที่สุดเลยนะสุดอยู่เจ้าของเก่าเนี่ยคือหยิบตรงไหนแฟนตรงไหนขันบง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  นี่เป็นชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแม่ เนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยให้ดูกันนะครับ อ่าแต่ขั้นขั้นแล้วเล่นละแต่นกป่าก็เริ่มแล้วนะ ทีแรกอาจารย์แรมจะให้ผมมาต่อตัวเนี้ยแต่ผม แฟนพิษทินไปหน่อย ผมต้องมาแฟนตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่ได้เน้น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 มาเช็คพะเนียดเฉยๆโอ้เรื่องดีเหมือนกันว่ะ ตัวนี้ นะ กลางขึ้นกลมๆ เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนที่คารมหรืออะไรแปลกๆไงเดี๋ยวผมจะ ตามจิ้มอีก ผมชอบนกแปลกๆครับท่านผู้ชม ตัวเมื่อกี้เนี่ยแปลกตัวที่ได้มาโอเคครับ ครับท่านผู้ชมตัวนี้ทิ้นอยู่นี่ นะเสี่ยงโยนน้าเลี้ยงอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องย้ายนะต้องย้ายจากจุดนู้นเลย โอเคครับ นอนแอบท่านผู้ชมไม่บินเข้ามาช่องนี้ ต้องนอนอยู่เนี่ย โอเคครับ เอาเท่านี้ก็ได้นะ เนี่ยอยู่ในหุบ บนเข้า มาดูวิวสวยๆฝากท่านผู้ชมครับ เนี่ย ดีจังว่าผมแอบอยู่ในนั้นนกมันเข้ามาเห็นผมผมก็เลยไม่เอาละเพราะว่าตัวนี้มันก็ไม่ได้ ตัวนั้นนะ ไม่ได้มีอะไรเด่นเท่าไหร่ท่านผู้ชม โอเคครับ เอาแค่นี้นะ กลับกันดีกว่า ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม คือนกย้ายมือไม่ควรเล่นเร็ว อ่านี่ก็เป็นเทคนิคนะเพราะว่าการที่ย้ายมือมามันมันกว่าเขาจะปรับตัวได้ครับท่านผู้ชม เขาเล่นเขาก็จะเล่นไม่สุดนะ นี่คือเป็น ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชมก็คือ นี่ขนาดนกป่าอยู่ใกล้ๆนะเขาก็ยังทำแบบไม่ work นะท่านผู้ชมนะ คือไอ้จุดพวกเนี้ย อยู่เจ้าของเก่าอ่ะเขาเก่งแต่พอเราย้ายมือโดยคำว่าเรารีบทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับรีบเล่นนะนะ ก็ต้องรับในสิ่งที่เราจะได้ก่อน อ่าแล้วเราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ถ้าให้ดีก็คือไล่ขึ้นไล่อะไรอยู่ที่บ้านก่อนนะครับขยับโน่นนี่นั่นจนเข้าแบบ สนิทกับเราเราเล่น พอนกเข้านะ เขาละเอียดอ่อนนะครับท่านผู้ชม ด้านจิตใจ เน้นผมเน้นย้ำตรงนี้ครับ เพราะความละเอียดอ่อนด้านจิตใจเนี่ย ยิ่งเป็นนกป่าแบบเนี้ยนะเนี่ย นี่ผมอยู่บนเขานะ ก็ มันมันจะยิ่ง <coughs> ทำให้เขาไม่กล้าเล่นนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะแต่เขาไม่กล้า ก็ น่าจะ พอแค่นี้นะครับนี่เป็นการทำให้ดูเฉยๆโอเคครับ มีนุ่นอ้างนะครับ ตัวนี้จะสูงสุดอยู่ประมาณเจ็ดคำนะ ครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นนกพร้อมฝึกนะครับ เป็นปีกหงส์นะแต่ว่ายังไม่เคยฝึกเลยนะ เอ่อคารมนะ คารมเท่าที่ได้ยินมีคัด มีนุ่นอ้างก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะไปที่ไหนครับ แต่เท่าเท่าที่เห็นก็คือเป็นนกพร้อมฝึกได้เลยนะครับท่านท่านผู้ชม อ่ามีอ้างก็ยืนจะอยู่ประมาณสี่คำ อืมแล้วก็มีทำจังหวะแปลกๆอยู่ จังหวะในเวลาเขาคูมีแปลกๆอยู่ แล้วก็ สูงสุดเจ็ดถึงแปดคำมั้ง มันจะไล่แต่ว่าพื้นๆก็อยู่สี่คำครับตัวนี้ ก็นิ่งนะครับอายุกงได้ครับแต่ว่า ยังไม่เคยฝึกครับ นี่ไหมเหมือน นิ่งนะครับ อายุกงได้ อืมประมาณนี้นะครับ